จังครับ เอา turtle แถวบนช่อง2
1 2
Very good. Lion Lion แถวล่าง แถวล่างช่อง4แถวล่างช่อง4
1 2 3 4.
Very good. มามีต้องการ hot air balloon แถวกลางช่อง4แถวกลางช่อง4
1 1 2 3 4.
Very good. มามีต้องการเฮลิคอปเตอร์ แถวบนช่อง1มามีต้องการ car แถวล่างช่อง2แถวล่างช่อง2
1 2
Very good. มามีต้องการ bus bus แถวกลางช่อง3แถวกลางช่อง3แถวกลางช่อง3
1 2 3.
Very good. มามีต้องการ elephant แถวบนช่อง4
1 2 3 4.
Very good. มามีต้องการ C for
Cat.
Very good. ต้องการแถวกลางช่อง1แถวกลางช่อง1แถวกลางช่อง1ตรงแล้วลูกแถวกลางช่อง1แถวกลางช่อง1
1
มามีต้องการ A for
Apple.
Apple แถวล่างช่อง3
1 2 3.
Very good. มามีต้องการ P for P for P for pig แถวบนช่อง3
Pig. 1 2 3.
Very good. มามีต้องการ G for G for อะไรนะ
For giraffe.
Giraffe แถวกลางช่อง2 Very good. มามีต้องการ boat แถวล่างช่อง1แถวล่างช่อง1อีกอย่างแถวล่างช่อง1 Very good.